วันนี้มาชวนทำเค้กเค็มกันค่ะ ยังเช้าอยู่เลยมีนามิสามารถที่เห็นหน้าได้นะคะ เพราะว่าสภาพสภาพสภาพหน้านี่คือเพิ่งตื่นนอน <laughs> จะอบตัวนี้ก่อนเป็นอาหารเช้า เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดการตัวเองล้างหน้าล้างตาอะไรประมาณนี้ ไข่ไก่ค่ะเบอร์สอง หนึ่งฟอง ใครว่าเค้กยาก น้ำมันพืชค่ะ
หนึ่งแล้วนะ สอง สาม
ใส่เพื่อให้เค้กมีความฟูค่ะ สามช้อนโต๊ะใช่ไหม มัวแต่เมา โยเกิร์ตแนะนำให้ใช้โยกินลินดานะคะ หรือบังเกเลียนะ ตักไปจ้ะ เห็นไหมคะว่าโยเกิร์ตเนี่ยตักออกมาเป็นก้อน สองค่ะ สองช้อนโต๊ะ ใช้แค่ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะ ถ้าใครมีโยเกิร์ตดัชชงดัชเชี่ย คือตามเซเว่นอีเลฟเว่นหรือตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ เขาจะมีโยเกิร์ตแบบแข็ง ซึ่งแอดมินมีนาใช้โยลินดาหรือบังแกเลีย
แค่นี้คนทุกอย่างเข้ากัน ง่าย เกลือ
เกลือประมาณครึ่งช้อนชา อยู่ที่ว่าเครื่องที่เราใส่เนี่ยมันจะเค็มหรือไม่เค็ม ใส่พริกป่นนิดนึงค่ะ ตัดเผ็ด หนึ่งช้อนชา และใส่ออริกาโน่ เครื่องเทศที่เราชอบ ไม่ว่าจะสดหรือแบบแห้งก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน มีนาใส่พริกนะคะ พริกหยวกเนี่ยแหละค่ะ พริกหวาน ใครจะใส่เป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้นะ แล้วแต่ตามสบายที่เราชอบ มะเขือเทศค่ะ ผักเนี่ยตามที่เราชอบเลย มีนาใส่มะกอกดำ และตัวแฮมค่ะ เป็นแฮมลมควัน เป็นแฮมไก่งวง ถ้าใครจะใส่เบคอนนะ เบคอนมีนาแนะนำให้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เบคอนควรเอาไปทอดก่อนให้น้ำมันเขาเนี่ยเขาแบบว่า มีกลิ่นน้ำมันหอมๆอ่ะ เสร็จแล้วนะ ใครอยากจะใส่ต้นหอมก็ใส่นะคะ ใส่ใบพาสลีย์ใส่เครื่องที่เราชอบได้แต่อย่าใส่เยอะ ตัวนี้ไม่น่าจะใส่ผงฟูนะ จะใส่ไปเยอะหน่อย ใส่ไปหนึ่งช้อนชาครึ่ง คนทุกอย่างให้เข้ากัน ตัวนี้ถ้าไม่มีโยเกิร์ตราคาใส่อะไรได้ ใส่นมนะคะ ใส่นมแทนไปครึ่งถ้วยตวง แต่ว่าแป้งเนี่ยต้องดูเนื้อแป้งเป็นหลัก ใส่แป้งก็เสร็จละ เร็วไปไหมแป้งค่ะ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือใช้แป้งเค้กนะจ๊ะ ห้ามใช้แป้งขนมปังนะ ถ้าแป้งขนมปังอ่ะ เขาจะไม่ดีดตัวฟู เขาจะนุ่ม เขาจะเหนียวเหนียวอ่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะ ลองก่อน
ร่อนไหมคะคุณมีนา ร่อนก็ดีค่ะ ถ้าร่อนเนี่ยเนื้อเค้กอ่ะจะเบาและฟู สำหรับคนแพ้ยีสต์นะ มีนาแนะนำเลย ตัวนี้มีนาทำบ่อย คือมันเป็นอะไรที่รวดเร็ว
ใส่ชีสได้นะคะ เชดดาร์ชีส พาเมซานชีส มอสซาเรลล่าชีส ใส่เข้าไปข้างในได้เลย
ใส่เพิ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เป็นสี่ช้อนโต๊ะ ดูนะ ถ้าข้นไปเติมนม ถ้าเหลวไปเติมแป้ง เสร็จแล้วเรียบร้อย เนื้อจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ คือมันอยู่ที่ว่ามีนาชอบพูดคือแล้วนะเดี๋ยวนี้ มันอยู่ที่ว่าถ้าเราชอบเนื้อเค้กแน่นๆ เราเติมแป้งเข้าไปอีก แต่ว่าถ้าเราชอบเนื้อเค้กหลวมๆ เขาเรียกว่าอะไร นุ่มๆ หลวมๆอ่ะ เข้าใจใช่ไหม ก็เอาแค่นี้ นี่ เอาแค่นี้
เติมอีกหน่อยก็ได้อาจจะเติมให้ดูนะ เนี่ยเป็นสี่ช้อนโต๊ะครึ่งแล้วนะ คุณมีนาไม่มีสูตรตายตัวไม่มีค่ะ อยู่ที่รสนิยมที่เราชอบ คืออย่างที่บอกชอบเนื้อแน่น ใส่แป้งเยอะหน่อย ชอบเนื้อเนื้อแบบยุ่นยุ่นยุยยุยพองพองใส่ให้มันน้อยหน่อยแป้งอ่ะ เอาเสร็จแล้วได้แล้วเห็นไหม เอาเนื้อแบบเนี้ย
ใครจะอุ่นกับเตาอบก็ได้นะคะ คืออบกับเตาอบเนี่ยไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไฟบนล่างจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้
ใส่พิมพ์อะไรก็ได้ ใส่ถ้วยมัฟฟินก็ได้ วันนี้มีนาจะใส่เป็นถ้วยนี้ค่ะ
นี่เป็นถ้วยฟอยล์นะคะ จะอบ air fryer ด้วย ตัวเนี้ยจะทาน้ำมันทาอะไรก่อนก็ได้แต่มีนาไม่ทา ใส่ไปเท่าไหร่เศษสามส่วนสี่ของพิมพ์
ไข่ฟองเดียวเนอะจะเอาอะไรมากมายใช่ไหมระหว่างที่ใส่ไป
ขาดไม่ได้ก็คือชีสนะคะ ลืมค่ะ ใส่ในตรงกลาง ชีสเนี่ยมีนาใช้ชีสแผ่นเห็นไหมใส่ไปก่อน จำๆแล้วก็โปะมันไปข้างบน
ถ้าใครอยากจะใส่ชีสไปข้างบนนะคะ แนะนำให้อบเค้กให้สุกก่อนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยดึงเค้กออกมาค่ะ เสร็จแล้วค่อยโปะชีสลงไป จะสีสวยกำลังดี เสร็จแล้วนะจ๊ะ วันนี้ไม่มีผักใบเขียวค่ะลืม เดี๋ยวตอนอบอ่ะจะขอไปจัดการธุระตัวเอง อ่ะ อันนี้มีนาไม่ได้ใส่อะไรไปข้างในนะเห็นไหม
ใส่แฮมลงไปก็ได้ แล้วแต่ค่ะ ใครอยากจะ slice อะไรก็ใส่แบบนั้น แค่นี้ค่ะ
ใช้แป้งอื่นได้ไหมใช้แป้งอื่นได้ค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่พองไม่ฟูเท่าแป้งอ่าแป้งเค้กกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะ ผสมข้าวโอ๊ตได้ไหมผสมได้ ตัวเนี้ยนะคะ จะทำเป็นพิซซ่าก็ได้ ขอโทษนะ
คือตัวเนี้ยมันจะมีตัวแฮม มีนาก็อยากลองว่าถ้ามีนาแบบใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยโปะชีสไปข้างบนเขาจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะไปเอาไปอบนะคะ Air Fryer ไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะคะ ดูซิว่า สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาทีไปจ้ะ ไม่ต้องอุ่นเตาอบนะอ่าค่ะ อบทีละสองอันก่อนดีไหม
อีกอันหนึ่งก็อบเลยละกัน อบได้กี่อัน
อบเลยค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะคะ หนูไม่มีทั้งเตาอบ หนูไม่มีทั้งหม้ออบลมร้อนค่ะ นั่นเลยค่ะ
ใช้เครื่องทำวาฟเฟิลได้นะคะ หรือทำเป็นแพนเค้กได้เหมือนกัน
หนึ่งร้อยสี่สิบ สิบห้า นาที มีนาขอไปจัดการธุระส่วนตัวก่อนนะ ล้างหน้าล้างตาทาคงทาครีมก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ลูกชายค่ะ ตื่นเช้ามาทำอะไร What are you doing? Pizza. พิซซ่า ก่อนอื่นขอจุดไฟสร้างบรรยากาศในการทาครีมก่อนนะคะ ไอ้ไฟแวบๆแวบๆเนี่ยลูกชายมีนาเขาชอบ มา ก่อนที่เราจะทาครีมเนี่ยเราก็จะต้องมีกลิ่น ที่หอมรันจวนใจก่อน ระหว่างเรารออบขนมนะ ขอมีนาจัดการเรื่องธุระส่วนตัวนิดนึงก่อนนะคะ มีการสร้างบรรยากาศใช่ปะ ไม่ได้หรอกแล้วก็ต้องสร้างบรรยากาศนิดนึงถูกปะ ขอทาครีมก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูครีมตัวนี้ เดี๋ยวหลายท่านจะแบบคุณมีนาใช้ครีมตัวไหนบีบให้ดูเลยแล้วกันนะคะ ใช้ครีมตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะบอกชื่อนะว่าจะใช้ครีมตัวไหน ไงเดี๋ยวขอทาก่อนค่ะ หลังเราล้างหน้ามาเสร็จเราก็ทาครีมก่อนเนาะ
ทาหน้ากล้องนี่แหละ
ทุกคนน่าจะทราบนะว่าปัญหาใหญ่ของมีนาเลยอ่ะคือมีอยู่ สองสาม ปัญหาเท่านั้นละหนึ่งคือฝ้าจากรูปเมื่อก่อนเห็นไหมคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะวางไว้ให้ข้างๆเดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างๆ จากรูปเมื่อก่อนนะคะ ที่เพิ่งทำ YouTube เพิ่งทำ Facebook อ่ะว่าฝ้าขึ้นขนาดนี้ ฝ้าของมีนาเนี่ยมันจะมีได้ทั้งโดนแดดโดนลมนะคะ
อบขนมบ่อยๆก็เป็นนะ เพราะว่าพอเราดึงเตาอบขึ้นมาความร้อนมันจะวุบขึ้นหน้าถูกไหมตัวนั้นนะมันก็จะทำให้เกิดฝ้าเช่นเดียวกัน ออกไปเริงร่าท้าแสงแดดนะคะ โดยที่ทากันแดดนิดเดียวหรือว่าโดยที่เราไม่ได้บำรุงหน้าเลย ไม่มีการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องฝ้าเรื่องอะไรร้อยทั้งร้อยนะคะ สาวๆก็จะมีนี่คือปัญหาหลักของมีนา สองคือการเขียนคิ้วมีนาเขียนคิ้วไม่เป็นและการแต่งหน้าถูกไหมทุกคนจะรู้ว่าปัญหาหลักของมีนามีแค่นี้
แต่ก่อนอื่นนะปัญหาที่คาใจมานานคือเรื่องฝ้า
และได้ปรึกษาคุณฝนค่ะคุณฝนคือแอดมินของมีนานั่นเองคุณฝนก็เลยส่งตัวหนึ่งมาให้ใช้ค่ะ
ซึ่งใช้มาแล้วประมาณสามสัปดาห์สามสัปดาห์หน้าจะออกมาเป็นแบบนี้ทุกคนถ้าทุกคนเห็นนะ เห็นไหมคะว่าฝ้ามีนาจะจางลงโดยเฉพาะที่จมูกเป็นอะไรที่ปลื้มมากจางลงจริงแล้วมีนาก็ไปศึกษามาว่าคุณฝนส่งอะไรมาให้เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องอ่านก่อนคุณฝนส่งตัวนี้มาค่ะสำหรับฝ้าโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่เกิดฝ้าคือเขาเรียกว่า นีเวีย ลูมินัส หกสามศูนย์ เป็นทรีทเมนต์นะคะเซรั่มหัวปั๊มเมื่อก่อนใช้ตัวนี้ค่ะตัวนี้คือ packaging เก่าก็คือตัวเก่าของเขานั่นเองตัวสีชมพู เป็นตัวเก่าเป็นตัวแบบสองหัวปั๊มคือรุ่นเดียวกันแหละ นีเวีย ลูมินัส หกสามศูนย์ เนี่ย อันนี้คือตัวเก่าค่ะสีชมพูแล้วเขาก็ทำตัวใหม่นี่คือ packaging ใหม่ค่ะเป็นหนึ่งหัวปั๊มจากสองหัวปั๊ม นี่สองหัวปั๊มเห็นไหมคะสองหัวปั๊ม อ่ะ เป็นหนึ่งหัวปั๊มค่ะ และเนื้อครีมเนี่ยก็เข้มข้นตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขามีสารลูมินัส หกสามศูนย์ เขาจะช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีค่ะที่เป็นต้นตอของฝ้าและจุดด่างดำโดยเฉพาะโดยเข้าทำงานลึกเข้าไปถึงใจกลางผิวเลยทำให้จางลงด้วยและก็จะเกิดฝ้าน้อยลงพอเราทาแล้วมันก็จะจางลงเนี่ยคือคุณสมบัติเด่นคุณฝนเขาก็บอกมาว่าถูกจุดคุณมีนาเลยคุณมีนาลองใช้ดูคุณมีนาว่าเป็นพวกใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะแม่บ้านนี่สำคัญนะคะอย่าปล่อยให้หน้าโทรมไม่ใช่เกี่ยวกับสามีอย่างเดียวเกี่ยวกับคนอื่นที่มองเราด้วยคนข้างนอกที่มองเราด้วยเขาจะได้มองเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ดูแลรักษาตัวเองดีน่ารักเป็นเหมือนกับคนตุรกีเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นแม่บ้านธรรมดาเหมือนเป็นคุณผู้หญิงในบ้านแต่ทั้งๆที่เขาไม่รู้หรอกฉันทำทุกอย่างในบ้านเราควรจะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูให้ใกล้ๆค่ะเพราะว่าเวลามีนาทาครีมใช่ไหมก็จะมี day cream กับ night cream นะตัวเนี้ยก็คือจะจางลงเห็นปะ เนี่ยเห็นฝ้าตรงจมูกไหมคะตรงเนี้ย ตรงนี้กับตรงนี้ เมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้เป็นยังไง ต่างกันนะ ตัวนี้คือหน้าสดเลยนะ ไม่ได้แต่งหน้าทุกคน ถ้าใครเป็น เอฟ ซี มีนาจะรู้ว่ามีนาหน้าสดไม่ได้แต่งหน้า เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ท่านอื่นๆนะคะ ที่ถามมีนามาว่าคุณมีนาไปทำอะไรมาคะ หน้าผ่องใสขึ้น แล้วก็แบบเออฝ้าจางลงเนาะอะไรประมาณนี้ เพราะมีนาขึ้นเลขสี่แล้วนะ สาวๆที่ยังไม่ขึ้นเลขสี่ที่ฝ้ายังไม่ขึ้นอ่ะ ยังไม่กังวลหรอก แต่พอหน้าพอขึ้นเลขสี่แล้วแบบหน้าเรามีรอยหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสมควรที่จะบำรุงดูแลรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ มีนาใช้นีเวียนี่แหละค่ะ นีเวียลูมินัสหกสามศูนย์ มีนาบอกเลยว่าใช้ดีจริงๆค่ะ เขามีสารลูมินัสหกสามศูนย์นะคะ ช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสี หลังจากตัวนี้เสร็จแล้วมันจะมีอ่าเขาจะมี night cream ค่ะ ตัว night cream ก็จะเป็นกระปุกแบบนี้หรูหราไฮโซ แต่ว่าราคาเนี่ยย่อมเยาวมาก เนื้อครีมก็จะดูดีมาก ซึ่งบอกเลยว่าสามีขโมยใช้บ่อยๆ มีนาก็บอกเขาว่าตัวนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องฝ้านะ แล้วก็เรื่องแบบจุดด่างดำบนใบหน้า เขาบอกเขาก็มี เขาก็มี <laughs> โดน โดนไหมนี่จะหมดแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวจะขอให้แอดมินซื้อมาให้ใหม่ เดี๋ยวจะควักให้ดูว่าเนื้อครีมเนี่ยเขาเป็นยังไง นี่เห็นไหม เห็นปะ เห็นเนื้อครีมเขาไหมคะ นี่ จะทำให้ดูเนื้อครีมนี่คือแบบเนียนละออเข้มข้นมาก พอทาไปแล้วนะตอนกลางคืนนะโบกไปให้กระหน่ำเสร็จแล้วเช้าขึ้นมาน่าจะฉ่ำมาก เพราะว่าจริงๆแล้วมีนาเป็นคนผิวหน้าแห้ง แล้วก็
เป็นพวกกินเขาเรียกว่าอะไรดื่มคาเฟอีนเยอะ พวกชาและกาแฟค่ะ จะทำให้ผิวหน้าแห้งและกร้านขึ้น
มีนาจัดตัวนี้แหละ กระหน่ำแบบกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำโบกไปนะ เช้ามานี่นะแบบว่าฉ่ำอะฉ่ำเห็นได้ชัดแล้วลูกก็บอกแม่ทำไมหน้าแม่ฉ่ำจังเลย <laughs> มีนาบอกแม่ใช้ตัวนี้ลูก
สำหรับแม่เนี่ยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ
ควรจะใช้ค่ะ ก็เป็น night cream นะคะ ลูมินัสหกสามศูนย์เอ้ยรุ่นเดียวกันเลยอะ เออแอดมินมีนาเขาก็ส่งมาให้ดีเนาะ คือแบบว่าส่งมาเป็นเซตรุ่นเดียวกันมีหน้าฝ้าจางลงอะเขาบอกคุณมีนาอดทนใช้นะคะ อดทนใช้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ถึงสองเดือนแล้วคุณมีนาจะเห็นผลเลยว่า เออ ฝ้าคุณมีนาเนี่ยจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยอะ ประมาณเนี้ย แล้วทุกคนว่าไงอะเขียนมาใต้คอมเมนต์ด้วยนะ เนี่ยบอกเลยว่า เลิศดูเด็กคุณมีนาอวยจัง <laughs> อวยจังเลยคุณมีนา ก็ใช้แล้วดีอะค่ะ ใช้แล้วได้ผลมีนาก็มาบอกอย่าลืมไปสอยกันมานะคะ อย่าลืมไปสอยกันมานะคะเนี่ย แพ็กเกจใหม่ใช้ไรกว่าเดิมหนึ่งหัวปั๊มนะคะหรูหราไฮโซกับ night cream วสันต์มีขายค่ะ Shopee Lazada มีขาย เดี๋ยวมีนาแปะลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์ ใครสนใจไปโลด ไม่ต้องมาถามใน inbox นะตัว คลิกเข้าไปเลย ซื้อเลย เดี๋ยวมีเอง เรามาดูกันว่าฝ้าจะลดลงขนาดไหน ไปค่ะ เค้กสุกแล้ว เดี๋ยวเค้กไหม้ ไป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 
เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูนะคะ ยังไม่ครบนะสิบนาทีอะ เห็นไหมคะว่าเขาจะได้แบบนี้ เอานิ้วจิ้มจิ้มจิ้มดูก็รู้ แล้วก็เอาตัวเนี้ยจิ้มไปข้างๆ
ดึงขึ้นมา ถ้าเขายังไม่มีเศษอะไรติดคือแห้งๆ แปลว่าเขาสุกแล้ว อันนี้ยังไม่สุกนะ
ใส่มาอีกค่ะ ยังไม่สุก มานะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้วิธีเช็คสุกเอาคือเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยค่ะ จิ้มไปข้างๆนี่
ระยะเวลาในการอบนะคะ ขึ้นอยู่กับความสูงของพิมพ์ขนมนะ ตัวนี้มีนาอบไปเกือบสิบนาทีแล้วก็จะทำแบบนี้
เพราะว่าเค้กเขาสุกแล้ว มีนาเลยทำแบบนี้ มันก็คือ นี่วางไว้อย่างนี้เลย อบต่อค่ะ สักสองสามนาที มาค่ะมาดูกัน โอ้ยตายแล้ว มันร้อน นี่ค่ะ นี่คือที่แรกนะคะ ดูดี นี่คือที่ที่สองนะคะ แล้วก็อันนี้คือที่ที่สามอันนี้คือแกะออกมาแล้ว อันนี้คือที่ที่สาม
ทำไมคุณมีนาอาบน้ำเร็วจังคะแหมของพันนี้มันชินค่ะ อ่ะจ้ะได้ละจ้ะเป็นไง อ่ะ เรียบร้อยค่ะ มีไข่ใบเดียวค่ะ ก็ทำได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปทานกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ดูลูกชายมีนาทำพิซซ่า อยากให้ดึงออกมาให้ดู อ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ ป้าป้าพี่พี่ เขาบอกแม่วันนี้ทำพิซซ่าไหมตอนเช้า มีนาบอกว่าฉันจะกินเค้ก เค้กเค็ม เขาบอกกันหนูทำพิซซ่าค่ะ มีนาบอกแป้งน้ำเกลือยีสต์เท่านั้นนะลูก ครับผม เป็นไงคะ เด็กๆก็ทำได้ค่ะ อ้าว มันจะเบียดแม่มาแล้วเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เค้กเค็มของเรา วันนี้มีนาเปลี่ยนชุดหลายชุดนะ ตอนทาครีมก็หนึ่งชุดแล้วว่าเผอิญนั้นนะคะ ตอนหลังจากทาครีมแล้วเล่นกับวิสกี้ พาวิสกี้ไปอาบน้ำค่ะ ให้ดูใกล้ๆโถเดี๋ยวเขาจะหาของมีนาไม่แน่จริงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่า ออกมาได้เป็นแบบนี้
ใครอยากใส่ข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไป ข้างในก็จะแบบเป็นชีสอะทุกคนจะเห็นเป็นชีสละลาย ก้อนเดียวอยู่ค่ะ บอกเลยว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรที่มันอลังการ อลังการทำทำไม ทำอะไรที่มันง่ายๆสิคะ ใช้ของที่มีในบ้านนี่แหละค่ะทำ อืม ดูสิคะว่ามันอร่อยค่ะ
กำลังบอกน้องว่า มากินของแม่ดีกว่า อ๋อ โอ้การที่เรายัดไส้ชีสลงไปข้างในนะ คือแบบว่ามันอร่อยมากอะ
มีความนัว ตัวนี้วิสกี้เขากินได้สบายนะคะน้องหมาของมีนาเพราะว่าก็มีแป้งมีไข่นะ มีชีสหมาที่นี่กินชีสค่ะ โหอร่อยมากอะ อืมร้อน
เออสามีมีนาเขาถามว่าตัวเนี้ยค่ะ ตัวครีมเนี่ยผู้ชายใช้ได้ไหมมีนาก็บอกใช้ได้เธอใช้ได้ แล้วก็ตัวนีเวียเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกแล้วทุกคนดูฝ้ามีนาเด็กวันนี้มีนาไปส่องด้วยความที่แบบโรคจิตไงส่องกระจก อืม ตรงเนี้ยมันจางลงอะ่ะ เดี๋ยวจะหาว่ามีนาโกหก มีนาบอกเลยว่านีเวียเขาแจกนะคะ สิบ รางวัลค่ะ ก็คือไปให้ทดลองใช้ก่อนได้เลยสำหรับลูกเพจของมีนา เอฟ ซี ของมีนาทั้งหลาย กติกาก็คือใต้โพสต์เราเนี่ยถือการบ้านมา ถ่ายรูปการบ้านมา ถ่ายรูปขนมมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเค้กเค็มตัวนี้ที่อร่อย อร่อยจนหยุดไม่อยู่ บอกเลยว่าอร่อยจนหยุดไม่อยู่ หรือสูตรไหนก็ได้ พร้อมกับหน้าที่แบบว่ามีปัญหาว่าเป็นฝ้ามา นะคะ เดี๋ยวแอดมินมีนาเขาจะจับสุ่มสิบรางวัล แล้วทางนีเวียเขาจะส่งไปให้ลองใช้ด้วย ก็จะไปดื่มชากับแม่สามีค่ะ เสร็จแล้วจะเอากระปุกเนี้ยที่เป็นเป็นกระปุกใหม่นะ ไปให้แม่สามีใช้ด้วย อย่าลืมนะคะ ใครใช้แล้วมารีวิวใต้โพสต์ให้มีนาด้วยเนาะ เราจะได้รู้ว่าของดีจริงอะเลยบอกต่อ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ใช้ดีจริงบอกต่อ